สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะทุกคนสูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารคาเฟอีนเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะใครไม่มีก็แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งเด็กได้เลยนะคะในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วย ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวของเราขาวเต่งตึงนะคะเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นมะนาวนะคะในใครที่แพ้น้ำมะนาวใช้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือน้ำสับปะรดแทนได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะนาวเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะกะเอาตามปริมาณเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้สิวยุบเร็วช่วยให้สิวของเราหายเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นนะคะน้ำผึ้งเขาจะเป็นอาหารชั้นดีเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะคะเราใส่น้ำมะนาวนะคะทุกคนแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเพื่อที่ผิวของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะเราจะได้ไม่เป็นฝ้านะคะ นี่เลยนะคะทำออกมาแล้วเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็ล้างช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ